ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ กดที่ปุ่มสีแดงด้านล่าง จากนั้นให้กดที่กระดิ่งอีกหนึ่งครั้งเพื่อรับการแจ้งเตือนนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะพูดถึงเรื่องของการพิมพ์เอกสารนะครับสำหรับคนที่ไม่มี Microsoft Word นะฮะการใช้งานนะครับ Google Docs นะฮะก็เป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นสำหรับคนที่ไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่า Google นะครับมีบริการพิมพ์งานนะครับใน ออนไลน์อย่างนี้ได้ด้วยนะครับ ก็สำหรับอันนี้คือแนะนำสำหรับคนที่มีโปรแกรมนะครับโปรแกรม Microsoft Word นะฮะก็เราสามารถที่จะใช้โปรแกรมนี้ออนไลน์ได้นะครับ ผ่าน Google Docs นะฮะ วิธีเข้าใช้งาน Google Docs นะครับ สามารถที่จะพิมพ์นะครับ ตรงหน้า URL นะครับว่า docs นะครับ google นะครับ .com นะฮะประมาณนี้นะฮะ นะครับ doc.google.com นะครับ หรือพิมพ์ใน search ใน Google ก็ได้คำว่า doc Google Doc นะครับ doc doc แล้วก็มี s ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็กด enter นะครับ เอกสาร Google Doc เนี่ยมันจะมาหน้านี้นะครับจะเขียนว่า google doc.com แล้วก็ document นะครับ /u/0 นะครับ แต่จริงๆไม่จำเป็นต้องพิมพ์ขนาดนี้ก็ได้ เราพิมพ์แค่นี้ก็ได้ เดี๋ยวมันจะส่งมาหน้านี้เองนะฮะ คือภายใต้หน้าต่างของ Google Doc นะครับ ก็จะมีนะครับเป็นเอกสารว่างนะครับ ประวัติการทำงานพวกเรซูเม่อะไรต่างๆเนี่ยมันจะมี อันนี้จะเป็นเหมือนกับธีมครับให้เราเลือก สมมติว่าผมจะทำเรซูเม่นะครับประวัติการทำงานนะครับผมก็ลองกดเข้าไปนะมันก็จะเป็นคล้ายๆแบบไกด์มาให้เราแบบนี้นะฮะเราก็ไปแก้ข้อมูลตามประวัตินะครับ อันนี้มันก็สะดวกดีสำหรับคนที่ไม่รู้เลยว่าประวัติการทำงานเนี่ยเวลาส่งให้บริษัทต่างๆเนี่ย มันจะมีอะไรบ้างนะ Google เขาก็มีเป็นธีมให้อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อเป็นตัวอย่างให้นะมันก็จะสะดวกสบายกว่านะครับ มันก็จะมีให้เลือกตอนนี้มันก็จะมีประมาณนี้นะฮะ มันก็จะมีประมาณเนี้ย มันก็จะมีเห็นไหม มีให้เลือกหลายอันมากมาย มีรายงาน มีอะไรโบชัว เนี่ยเราสามารถจะเลือก template ได้นะ มีจดหมายอะไรประมาณเนี้ย คือถ้าคนอยากจะดูรูปแบบเนี่ยมันเลือกได้อย่างนี้เลย อันนี้ผมจะสอนวิธีการเป็นเอกสารว่างก่อนแล้วกันนะครับ จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ ถ้าสมมติว่าเรานะครับต้องการที่จะพิมพ์เอกสารเปล่าๆนะฮะอย่างแรกที่เราต้องทำนะครับ ก็คือสมมติว่าคุณไม่พอใจนะครับ คุณสามารถจะตั้งหน้าค่าหน้ากระดาษได้เหมือน Microsoft Word เลยนะครับ ก็คือไปที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ เอาตามที่คุณต้องการนะครับ มาตรฐานมันจะเป็น A4 นะครับ แล้วก็มีขอบบนขอบล่าง ขอบซ้ายขอบขวาก็เหมือนกับโปรแกรมMicrosoft Word ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์เลยนะฮะ หรือคุณอาจจะลากตรงนี้ก็ได้ สมมติว่าผมว่าตรงนี้มันแคบไป ผมก็อาจจะลากนะครับ ให้มันมา อันนี้ไม่ใช่อันนี้นะ อันนี้มันเป็น อย่างนี้ฮะ อาจจะทำให้มันกว้างขึ้นนะฮะ ก็คืออาจจะประมาณนี้ฮะ ก็อาจจะ ส่วนข้างบนนะครับพารากราฟข้างบนก็เราก็เลื่อนได้เหมือนกันนะครับ อันนี้คือวิธีการปรับหน้ากระดาษนะครับ หรือไม่ก็ใครจะมาตั้งตรงนี้อย่างที่ผมบอกก็ได้นะฮะ วิธีการใช้งานก็เหมือน Microsoft Word ทุกอย่างนะครับ มีแทรกมีอะไรนะฮะ ก็เราสามารถที่จะพิมพ์ได้ตามปกตินะฮะ พิมพ์ภาษาไทยได้นะครับ ปรับกึ่งกลางนะครับ สมมุติว่าผมจะลองทดสอบนะฮะวิธีการใช้งานนะครับ โอเคนะฮะ ตรงนี้นะครับมันจะมีวิธีการเขาเรียกว่าการแทรกการดูให้มันแสดงอะไรบ้างแสดงแถบเครื่องมือสมการแสดงส่วนแบ่งหน้า มีแทรกรูปภาพแทรกตารางแทรกวาดภาพอะไรเงี้ยเส้นแนวคือมันเหมือน Microsoft Word เลยครับก็คือเราสามารถจะใช้งานได้นะครับแล้วที่สำคัญนะครับถ้าใครนะครับอยากจะนะฮะ เขาเรียกว่าพิมพ์ด้วยเสียงนะครับสามารถที่จะทำได้ผ่านโปรแกรม Google Chrome นะฮะก็อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเปิดโปรแกรม Google Chrome มันจะสะดวกกว่าเพราะว่า Google Chrome เนี่ยมันรองรับนะครับที่เราสามารถที่จะพูดใหม่แล้วก็พิมพ์ด้วยเสียงได้มันจะอยู่ที่ น่าจะเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมดูก่อนครับผมยังไม่ชัวร์มันอยู่ตรงไหน น่าจะเป็นที่เครื่องมือป่ะ นี่ครับ ที่เขียนว่าพิมพ์ด้วยเสียงครับคือกดที่เครื่องมือแล้วก็กดตรงนี้หรือไม่ก็กด Ctrl Shift S ก็ได้นะครับมันก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้นะฮะถ้าสมมติว่าเราเสียบไมค์แล้วอะไรแล้วเนี่ย ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับมันอาจจะบอกให้เรานะครับอนุญาตให้Google Chrome สามารถที่จะเข้าถึงไมค์ได้ด้วยเราอาจต้องกดอนุญาตไปก่อนคล้ายๆว่าสิทธิ์การใช้งานนะครับเป็นไมโครโฟนนะครับเมื่อเราแตะขึ้นมันนะฮะเราก็จะสามารถพิมพ์ภาษาไทยได้โดยการใช้พูดเราเลือกภาษาตรงนี้ได้นะฮะเห็นไหมครับ เห็นไหมมันจะมีภาษาให้เลือกตรงนี้แนะนำให้เป็นภาษาไทยถ้าคุณจะพูดภาษาไทยนะครับผมจะทดสอบให้ดูนะครับในการพิมพ์ภาษาไทยในการพูดนะครับตรงนี้ฟอนต์เราสามารถจะเปลี่ยนได้นะครับสมมติว่า ผมจะเปลี่ยนเป็น อาสนานิวแล้วกันนะครับแล้วเปลี่ยนอักษรเป็น20นะฮะ โอเคนะฮะ ตรงนี้ก็คลิกเพื่อพูดนะครับ ทดสอบพิมพ์ภาษาไทย ด้วย Google Doc เห็นไหมครับมันก็จะตรงนะฮะ เมื่อหยุดพูดนะครับก็ให้กดที่ตรงนี้นะฮะ ส่วนใหญ่แล้วจากที่ผมทดสอบนะครับมันก็จะตรงแต่ว่ามันจะมีประมาณคำพูดเห็นไหมมันจะมีนะครับนะคะเมื่อกี้ผมพูดนะครับอะไรเงี้ยแต่อาจจะพูดไม่ชัดก็พยายามพูดให้มันชัดถ้อยชัดคำหน่อยนะครับมันก็จะพิมพ์นะครับถ้าให้ชัวร์ที่สุดก็มาตรวจสอบอีกทีนึงนะครับมันก็จะรู้สึกว่า จริงๆผมก็ลองทดสอบสักพักแล้วมันก็โอเคในระดับหนึ่งเลยแหละถ้าเราพูดช้าๆชัดๆนะครับมันก็สะดวกดีนะครับสมมุติว่าคุณมีเอกสารที่อยู่ในมืออยู่แล้วเนี่ยที่เป็นตัวหนังสือเนี่ยคุณก็นั่งอ่านได้เลยนะฮะแล้วก็พออ่านเสร็จคุณก็มาตรวจสอบนะครับมันก็จะง่ายนะฮะอันนี้สำหรับคนที่ขี้เกียจพิมพ์หรือพิมพ์ไม่เร็วนะครับมานั่งอ่านดีกว่านะฮะคือพอคุณทำเสร็จแล้วนะครับคุณสามารถที่จะนะครับเซฟไฟล์ได้เป็นหลายรูปแบบนะฮะไม่ว่าจะส่งอีเมลนะฮะ ดาวน์โหลดคำว่าดาวน์โหลดเนี่ยมันเหมือนกับเขาเรียกว่าเหมือนกับเซฟนั่นแหละ เพราะว่า ตอนนี้ต้องเข้าใจก่อนว่ามันไม่ใช่ local คือตอนนี้คุณทำงานเป็นเอกสารที่เป็นออนไลน์อยู่ การที่คุณจะมาเก็บไว้ในเครื่องได้ มันก็ต้องเรียกว่าดาวน์โหลดถูกไหมครับ ก็คือคุณต้องดาวน์โหลดเอกสารนี้มานะครับ สมมติว่าผมพิมพ์มันนี้เสร็จแล้วนะผมต้องการที่จะเก็บมันไว้ในเครื่อง ผมก็กดตรงนี้นะครับกดคำว่าดาวน์โหลด แล้วผมก็ให้เซฟ ส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเป็น document มันก็จะเป็นสกุล docx นะครับ มันจะได้ไปเปิดใน Microsoft Word ได้นะ มันจะเขียนเลยเห็นไหมครับ Microsoft Word หรือนะครับคุณอาจจะไปเปิดในโปรแกรมอื่นๆนะพวกเป็น PDF ก็ได้ เป็นเอกสารพวกเปิดจาก Adobe ไอเนี่ย หรือไม่ก็เป็น text ธรรมดา เป็น HTML นะครับ อะไรประมาณอย่างนี้ สมมติว่าผมจะเซฟเป็นdocument นะครับ ผมก็กดเซฟ มันก็จะดาวน์โหลดไป เอกสารมันจะขึ้นว่าเอกสารไม่มีชื่อ คุณไปตั้งชื่อที่หลังก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ Google Chrome เนี่ยมันจะเก็บไว้ในโฟลเดอร์ของการดาวน์โหลดอยู่แล้วนะครับ คุณก็เดี๋ยวนะผมเปิดคลิกผิดนะครับ คุณก็ไปแสดงโฟลเดอร์นะครับ มันจะอยู่ส่วนของชื่อ user ของคุณก็คือโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนั่นเองเนี่ยครับที่อยู่ตรงนี้ครับ อยู่ตรง Quick Access ตรงนี้ มันจะอยู่ตรงนี้ เมื่อกี้ผมอันนี้ใช่ไหม คุณอาจจะมาเปลี่ยนชื่อทีหลังก็ได้นะครับ เพราะว่าปกติเวลามันมา มันจะขึ้นว่าเอกสารไม่มีชื่อนะฮะ อันนี้อันแรก อันนี้อันแรกนะครับ ผมทดสอบเฉยๆนะฮะ คุณก็มาเปิด สมมุติว่าเครื่องผมไม่มีไม่อย่างเครื่องผมเนี่ย คุณสามารถจะเปิดอย่างนี้ได้เห็นไหมมันก็เปิดใน Microsoft Word ได้เห็นไหม คุณก็อันนี้เป็นเปิดของ Windows นะครับ ที่ติดมากับ Windows นะฮะ ก็คุณก็สามารถจะใช้งานได้นะครับ คุณก็มาอาจจะมาตัดแต่งนิดหน่อยตรงนู้นตรงนี้แล้วแต่คุณนะฮะ แต่หลักๆแล้วมันก็ประมาณนี้นะฮะ คุณก็สามารถที่จะมาใช้ได้เลย อันนี้คือ การใช้งาน Google Doc เบื้องต้นนะครับ ก็สะดวกดีในการพิมพ์นะฮะ ส่วนรายละเอียดการเซฟไฟล์อื่นๆ มันจะมีการ แสดงให้เป็นใช้แบบออนไลน์นะครับ คือออนไลน์ก็คือเปิด อันนี้มันก็จะเป็นประมาณว่า นี่ไงการตั้งชื่อเมื่อกี้ ลืมดูนะครับ มันมีการตั้งชื่อด้วย นะฮะ หรือคุณนะครับจะเก็บงานไว้ใน Google Drive ก็ได้นะครับ มันก็จะใช้เป็นบัญชีของ Google ของคุณที่คุณ สมัครนะครับ มันก็จะบอกว่าให้คุณไปไว้ใน Google Drive ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะเป็นเอกสารออนไลน์ไป อันนี้สำหรับคนที่ อยากจะใช้งานนะครับ Google Doc นะครับ ก็อธิบายง่ายๆนะครับ เพราะว่าคลิปนี้มันก็เป็นคลิปสั้นๆสำหรับคนที่ไม่เคยรู้แล้วก็การใช้งานเบื้องต้นนิดหน่อยนะฮะ ก็ใครมีปัญหาอะไรอยากจะถามอะไรก็ลองสอบถามก็ได้ แต่เอาจริงๆผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องการพิมพ์งานเอกสารเท่าไหร่เพราะผมไม่ได้ทำงานออฟฟิศไง แต่ว่าถามว่าใช้ได้ไหมมันก็เหมือน Microsoft Word ที่เราเคยเรียนมาทั่วๆไปอะครับ แต่ถ้าจะ advance มากๆนะครับ คุณก็ต้องไปศึกษาเอง มันไม่น่าจะศึกษายากนะ เพราะว่ามันเป็นภาษาไทย โอเคนะครับ คลิปนี้ก็น่าจะเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ติดปัญหาอะไรก็ลองสอบถามก็ได้ เผื่อผมรู้ผมก็จะมาตอบ หรือไม่อาจจะมีเพื่อนสมาชิกมาช่วยตอบนะครับ ก็คลิปนี้ก็ลาเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ชมคลิปเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องด้วยนะครับ